สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC และพี่พี่ชาว YouTube ทุกท่านนะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมฮะ นี่อาณาจักร ถุง เงินพันล้านทรานสปอร์ตนะเป็นชื่อใหม่ของ บริษัทของผู้ใหญ่นัทนะ ผู้ใหญ่นัทรูปหล่อเอาการ ฉายา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะที่จะนำเสนอ ตัวนี้เป็นล็อกกี้นะ ล็อกกี้นางฟ้า240นะ หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันว่าเป็นล็อกกี้ตัวไหน แต่เครื่องตัวนี้ 6WF แน่นอนครับ เนี่ยดูลูกครับ แม่ยาวจุดลูกครับใหญ่ไม่ใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวเข้ามารับชมกัน ว่าตัวนี้เป็นล็อกตัวไหน โอเค ตัวนี้เป็นล็อก210นะครับ ไม่ใช่ล็อกนางฟ้าตัวนี้เป็น210เกียร์ฟูลเลอร์ ดูเครื่องครับนี่ฮะ 6WF นะครับ 6WF เครื่องส้มหรือเครื่องดำ น่าจะเป็นส้มนะครับ ฟังเสียงเดินเบาอะ เรื่องรอบเกียร์นี่ผมก็จำไม่ได้นะว่าพี่แก ใส่เกียร์รอบไหนเพราะหลายคันเกินก็จำไม่ได้ พวงหลังก็น่าจะเปลี่ยนเป็นของเดก้ายูโร2นะ อันนี้เปลี่ยนพวงยังพี่
นะ
อันนี้เปลี่ยนพวงยังพี่
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนพวงยังไง
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนแต่พอหาม
อ๋อเดิม อ๋อเปลี่ยนแต่
เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดละ
อ๋อเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดแล้ว ตัวนี้ เดินเบาเงียบเงียบเงียบเลย นี่ก็ช่างก็เดินระบบไฟอยู่ครับ เราเข้ามาถึงอาณาจักรนี้ก็ต้องรีวิว 6WF หน่อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว ที่ พี่ๆสายแบก ชาวปั๊มสายที่ คุ้นเคยกัน นี่ฮะเครื่องจะล้นๆนะต้องเฉาะกระบะ WF เครื่องส่งแล้วตัวนี้ เดินไฟครับไล่ระบบ เตรียมตัวเช็คความพร้อมขึ้นไปวิ่งอ้อยอิสานครับ นี่ก็เดิน ระบบ ท่อสแตนเลส ก็แนบข้างก็ซีมาครับ แนบข้างก็ซีมาแล้วก็มาข้างก็ซี ออกหลังครับ เป็นไปฮะสองปากอะ เราจะรีวิวยาวไปถึงลูกพ่วงเลย นี่คือความยาวนี่ สามเหลี่ยมยาวมากครับตัวนี้ก็ผ่า แคปหน้าลงยันพื้นกระบะเลย บาหน้ายาวตัวนี้ยาว1 เมตร อันนี้ก็จะเป็นยางใหม่ครับปลายต้น ลูกพ่วงนี่7 เมตร ประมาณ7 เมตรนะครับแต่บาหน้ายาว1 เมตรแล้วแน่นอน ยางใหม่ครับไฟโตนหมดเลยครับตัวลูก บาหลังนี่ก็อยู่ประมาณ1.80 เมตร หรือ2 เมตร PFC ดู ไม่มีเต็กอ้อยครับคือใส่อ้อยเสมอกับกระบะเลยแล้วข้างหลังก็ ไม่ได้ยื่นมากครับ แหมนี่ก็พี่ผู้ใหญ่แกจะจัดให้ชมฟังแบบสเต็ปเปิลพัดๆ เฮีย แต่พี่ผู้ใหญ่แกก็กะว่าจะใส่อ้อยไม่ยื่นมากครับก็ ยื่น ตาม ความพอดีก็จะยื่นประมาณสัก20 เซน แล้วก็เสมอกระบะขึ้นไปเลยเพราะว่า วิ่งอ้อยเคนครับอ้อยลาน ก็จะทุกประมาณสเต็ปนี้ รถหรือเรือ ก็ ถ้าเกิดติดตามใน TikTok ก็จะมีพี่ๆ FC คน ทุกหลายคนนะที่ว่าทำลูกพ่วงสเต็ปแบบนี้ เฉาะหน้าเฉาะหลังครับยื่น จำหนับฮะ นี่ เป็นอีกหนึ่ง บ้านฮะ ทีมงานทัตเกียบ จัดหนักจัดเต็มนะ รถสายบรรทุก นี่ฮะลูกกับตัวนี่ฮะตามชื่อตามนี้นะอู่พงไพบูลย์ บ้านโป่ง แล้วพี่แกก็มาเสริม สามเหลี่ยมยาวมากครับนี่ก็ใช่ฮะ ยาวปื๊ดเลย ตัวนี้ก็จะทำเครื่องหมาย ตอกเลขทะเบียนไว้เลยฮะเพราะว่า ตอนกลับมาจากวิ่งอ้อยก็จะเป็นสามเหลี่ยมธรรมดา แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยม สำหรับวิ่งอ้อยครับยาวๆ ตัวนี้ก็ลูกไม่ดำนะครับลูกธรรมดาพื้นธรรมดาเลยไม่ดำสำหรับวิ่งไม้วิ่งอ้อยฮะตัวนี้ นี่ก็เป็นช่างมาเดินไฟครับ เดินระบบ ทุกตามกฎข้อ ระเบียบของสมาคมแต่ละเขตนะ ว่าถูกต้องให้ทางถูกต้องตามกฎระเบียบ ว่าต้องทำแบบไหนอันนี้ก็ไปตามถูกต้องตามกฎระเบียบครับ ทุกไม่สูงเกินไม่ยื่นเกินครับตาม บาร์รถที่ต่อ แต่ตามรถที่บาร์ไอ้ที่ต่อบาร์มาก็ ไม่ใช่ธรรมดา PPFC คนไหนที่อยู่วงการอ้อยก็จะรู้ดี โอเค ตัวนี้ก็ให้ PPFC ได้รับชมเครื่อง พอ สังเขปนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 6WF สาวก 6WF นั้นจะมีคำถามถามเข้ามาว่า รถร้อนไหมอะไรไหม ทางพี่ผู้ใหญ่แกก็บอกว่าก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่ารถน้ำไม่แห้งอะไรไม่น้ำมันเครื่องไม่ขาด ก็ดันได้เต็มที่ฮะ รถหนักๆนี่ไม่พอสะเทือนแรง 6WF นะ เพราะว่าเป็นตระกูลปั๊มสายเครื่องใหญ่ก็จะมีพลังแรงม้าที่เยอะ ตัวนี้ก็จะ มองดูจากหน้าระฆังมีรอยกาวขาวๆนี่น่าจะเปลี่ยนน่าจะรื้อเปลี่ยนจานไดหมูมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้เกียร์ก็ต้องนู่นแล้วครับ10 รอบ ประมาณนั้นออกก็น่าจะมี4มีอะไร แต่บางทีผมไปรู้ข้อมูลมามันจะมีเกียร์ตัวหนึ่งที่เพื่อนผมเคยทักมาถาม เป็นเกียร์9 รอบครึ่ง ออกรอบ6โดยที่ไม่ได้กลับรอบเกียร์เป็นเกียร์ตรงรุ่นมาจากนอกเลย เกียร์ตัวนี้เขาก็ว่าจะหายากกันนิดหน่อย นะ ก็ เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่ง ที่ว่าเกียร์มีกี่รุ่นมีกี่แบบนะออกเท่าไหร่ ยังไง นะเดี๋ยวจะพาไปเคาะคันเร่งสักนิดหน่อยก่อนจบคลิปกันครับ PPFC พี่ผู้ใหญ่ครับขอเคาะคันเร่งหน่อยฮะ
เอาเลย
เดี๋ยวพาชมคลองนะ นะเอาแค่นี้พอคร่าวๆครับเพราะว่าช่างเขาเดินสายไฟอยู่เราก็ให้เกียรติกับ ทางอู่ทาง รถบ้านนี้ด้วยโอเคครับ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ด้วย โฉมหน้าตาล็อกกี้ 6WF ป้าย เจริญรุ่งเรืองอะนี่แต่ป้ายเดิมตรงนี้แต่ตอนนี้พี่แกเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็น ถุง เงินหรือถุงแล้วผมจำไม่ได้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเจอกินคลิปหน้าเดี๋ยวจะบอกว่าพี่แกเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบริษัทอะไร โอเคครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ